ไพวันอาจกล้าค่ะ เป็นอินทรีแดงค่ะ มาจากบ้านกกค้อคือสิฮู้จักกันอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อำเภอนากลางค่ะ
บ่จัก
พี่เอาบ่รู้บ่คะ
ผู้ใหม่
เก่าบ่มีหยังหลายเนาะได้มารับมอบหมายจากไอ้พี่เอาเพิ่นโทรไปว่าไพวันขึ้นเว้าสินค้าในเด้อซั่นน่ะมึงสิให้หนูเว้าหยังล่ะพี่ซั่นดอกพี่ว่า
เอาไซส์ผลิตภัณฑ์ตัวจริง
ให้พูดตัวนี้ได้ไหม
พูดน้ำมันรำข้าว
อ๋อเอาน้ำมันค่ะ
กับนั่นแหละสองตัวนั่น
เดี๋ยวก่อนอื่นจะบอกว่าก่อนไพวันสิเข้ามานี่ไพวันเข้ามาได้จังใดเนาะค่ะเนาะ
ใส่เน้นเลย
ก็โซโซนมากมากที่สุด มากจนน้ำตาไหลเลยพุ่นล่ะ เพราะว่ากะ ดิ้นรน เฮ็ดมาหลายบริษัท ล้มลุกคลุกคลาน คืออยากได้ ไปบริษัทใดก็มีแต่ถูกตั๋ว ไปบริษัทใดก็มีถูกต้มแต่บ่จือ มันเป็นหยังคือบ่จือพี่เอาว่า สายเลือดมันมักเนาะพี่เอาเนาะ มันก็เลยมาอยู่มาวันหนึ่งก็ว่าสิเศร้าคักแล้วล่ะ ก็ขอบคุณอันเพื่อนสาวปริชาติคุณปริชาติแพงน้อยค่ะก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่นจักเทื่อดอกตบมือให้เพิ่นค่ะ เพิ่นก็ดี ก็เพิ่นก็มามื้อนึงเพิ่นก็เล่นโทรศัพท์เล่นไปเล่นมาเพิ่นก็เลยเห็นเพิ่นเลยว่าไปหาไผวันกันนะก็เลยมา ก็ว่าบ่เอาอีกแล้วเพิ่นก็เลยมาเปิดกาแฟให้บ่ทันได้กินซ้ำดอกแค่เปิด กาแฟสายตาบ่ทันได้กินเลยแม่ แค่เพิ่นเปิดส้ม อ๋อ ที่จากว่าสิบ่เฮ็ดอีกแม่ มันใจมันคึกเลยแม่ ขึ้นบึบบึบบึบเลยว่ามันอยู่ไสบริษัทชวนกันกับคุณปริชาติ ก็เลยได้ไปนั่นแหละ ผู้แนะนำก็คือบ่าวเพชรเพิ่นอยู่ประเทศลาวอับ สิมาบอกสู่ฟังเนาะมื้อนี้เนาะก็เว้าแค่คร่าวๆก่อนเอาน้ำมันอันนี้กับอันนี้พี่เอาให้สองอันเนาะพี่เนาะ น้ำมันจมูกข้าวค่ะ ดีมากๆเด็กน้อยหลานที่บ้านนี่ อายุแค่5 ขวบ5 ขวบได้แม่ แกเป็นไอ เขาเรียกอะไรนะรวยจันคุณนายเขาเรียกอะไรนะ
สมาธิสั้น
เป็นสมาธิสั้น แล้วก็เป็นภูมิแพ้ไพวันให้กินทุกวันเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งทุกวัน กำลังจะดีขึ้น แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเมื่อวานนี้ก็ตีย่าอยู่เนาะ แกสิแบบว่าถ้าบ่ถือใจนี่แกสิตีแล้วได้เพียว บ่ฟังเสียงไผ ก็เลยให้กินตัวนี้ ค่ะดีมากๆ เกี่ยวกับเส้นเลือดใครที่เป็นเบาหวานก็ได้ใครที่เป็นนิ้วชา ก็ได้เป็นไมเกรนก็ได้ค่ะ นะคะ ไพวันกินปุ๊บเส้นผมก็ได้ค่ะ ผิวก็ได้ เล็บก็ได้ แต่ก่อนไพวันอ้วนมากถามผู้จัดการเสวตดูก็ได้ใช่ไหมเสวต
ครับ
เอาเพิ่นจ้างบ่เนาะ
สเวต
มันบ่ได้จ้าง
เสวต จริงๆมีคนไออัพก็เห็นแล้วใช่ไหม อัพประดิษฐ์ก็เห็นแล้วเห็นหมดทุกคนโคตรผู้ให้
ไปว่า ไปบ้านผี
ว่ามันผี นานี่แม่เอ้ยเมืองหลวดบอกทุเรียน
ในเรื่อง
ไม่มีที่จะเกิด อ้วนเมืองหลวดองแดง ใช่ไหมพี่แอลดำมากทีนี้ก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ กินทุกตัวค่ะ ใช้ทุกตัว เพราะว่าเป็นคนชอบอะไรเขาเรียก หนูร่องยาไหมคะ
ลองทดลองลอง
วันนี้เพื่อนบอกว่ากินเศร้าเม็ดแรกเม็ดไผ่วันบ่เป็นจังซั่นเด้นั่งกินเรียนเบิดมือมือแล้วก็ปุกนี่แหม่ ค่ะ กินได้ค่ะ
มันหอม
มันเหมือนเรากินข้าว
มัน
ทีนี้เราไปพูดกับคนแก่เนาะเพื่อนก็บอกว่าอันอีลาหมอบ่ให้แม่กินดอกว่าสั่น ไผวันก็วางสิละแม่ถามคุณหมอเด้อคุณหมอคะคุณหมอกินข้าวบ่ ถามเพิ่นว่าจังซี่คันเพิ่นบ่กินข้าวแม่จังบ่กินตัวนี้ แม่นบ่คะตบมือให้ RBO ค่ะ
แน่
สุดยอดที่ได้ ผิวได้ เส้นผมได้กระดูกเราได้ได้หมดทุกตัว กินแล้วสวยชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้ตัวนี้ก็พระเอกอีกละ ต้านโควิดค่ะ สอทุ่งทอง ไพวันกินทุกวันบางวันสองคนขวดนะเอาคุณนายรวยจังกินสองคนนี่ขวดหนึ่งหมดครับ
เลิศเนาะ
เลิศ
เป๊ก
อืม
ตลอดเลย
ด้วย
แต่ว่ามันแพงแพงแต่ว่าไพวันชอบสวย ถึงกินมาก
รสชาติมันได้
อร่อย กินแล้วมันเมาก็เลยชอบ
คือเมาดักคอกันจังซี่เนาะบัดนี้กินแล้วเมา
รสชาติดี อร่อยนะคะ
บ่เมาดอกเว้าไปซื่อๆ
แต่เวลาเรากินให้เรากินน้ำอุ่นเยอะๆค่ะมันจะได้วิ่งตามสายเลือดเราเส้นเลือดเราเร็วไหมแม่
หม้อแต่พ่อเพิ่นดอก พ่อเพิ่นงาม
กินตัวไหนก็ช่างให้เราดื่มด้วยตามด้วยน้ำอุ่นนะคะแม่นะ
โอเค
ค่ะสุดยอดค่ะเอาแค่นี้พี่เอาขอบคุณค่ะ
ค่ะ